ครับคราวนี้เดี๋ยวพามาดูของสวนเจ๊เค้กว่าถ้าใช้ปุ๋ยที่ว่าดีการไหลของใบมันจะเป็นยังไงบ้างครับอ่าคราวนี้ถ้าเป็นทั่วๆไปถ้าเราเขาใช้เคมีเนี่ยเวลาเขากระแทกใบใหม่ออกมาเนี่ยเขาจะออกแค่ ประมาณแค่นี้เองครับประมาณแค่นิ้วเดียว หรือแค่คืบหนึ่ง แต่เนี่ยของเจ๊เค้กเนี่ยเขาสมบูรณ์มากเนี่ยเวลาไหลเห็นไหม
อืมอืม
ไหลทีละเป็นศอกอย่างเงี้ย
อืมอืม
ที่เล่าให้ฟังว่าชุดชุดอย่างเงี้ยประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน
อืม
เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆคือเราต้องคอยคุมแมลงเพราะว่าถ้าเนี้ยสี่สิบห้าวันสองชุดก็คือสามเดือน
โอ้
ถ้าแมลงลงทีเดียว มันก็กินหมดเลยแต่ถ้าเราคุมอยู่อันเนี้ยเอาเอาไม่สี่สิบห้าเอาเอาเผื่อแล้วกันเพราะบางคนบอกสี่สิบห้าวันมันเวอร์ไป
เวอร์ไปเวอร์ไป
อ่าหกสิบวัน
หกสิบวันก็สองเดือน
อ่าสี่เดือนก็ไปอย่างนี้แล้วครับ
สี่เดือนโอ้
แล้วเลยบอกว่าทำไมมันจะเป็นไปไม่ได้ที่ว่าเราเล่าให้ฟังว่าสาม สองปีสี่เดือนเนี่ยมันสามารถต้นสามารถทำลูกได้แต่ว่าต้องประกอบกับการแต่งกิ่งด้วยเพราะว่าของสวนเจ๊เค้กเนี่ยเขาจะแต่งกิ่งเห็นไหมครับกิ่งล่างนี่จะไม่เอาเลย กิ่งล่างๆเนี่ยอย่างที่บอกคือมันบังแสงบังแดดต่อไปจะทำให้รากเน่าโคนเน่าได้ สองการบริหารจัดการต่อไปอ่ะเมื่อกี้เล่าให้ฮันฟังแล้ว <laughs> ว่าถ้ากิ่งเยอะเนี่ยเวลาทรงมันใหญ่เจ๊เค้กเวลาเดินเข้ามาฉีดอ่ะมันก็ต้องเข้าทางนี้ทีแล้วก็เดินออกแล้วก็เดินเข้าเดินออกแต่ถ้าเรากิ่งสูงหน่อยคนงานเราอ่ะจะเดินเข้ามาแล้วฉีดทีเดียวได้เลย ทุ่นเวลาระยะเวลาอย่างสวนของสวนเสียเล็กหรือสวนใครใหญ่ๆเนี่ยเขาจะทุ่นระยะเวลาหนึ่งในสามเลย นะครับเนี่ยแล้วเนี่ยเราดูพื้นนี่นี่เห็นไหมครับเขียวๆนี่คือไตโคหมดเลย อันนี้ฝนมันตกนะเนี่ยจริงๆเขียวหมดนะครับเนี่ยเนี่ยสีเขียวๆเขียวขึ้นต้นอย่างเงี้ยครับแต่นี้ฝนมันตกมันเลยดูแฉะ
ไหนคะเขียวอย่างนี้ อ๋อ ไม่ใช่เชื้อรานะ เอ้ยไม่ใช่มอสนะคะ
ๆอ่า แต่ถ้าถ้าวันที่ฟ้าแห้งๆเนี่ยมันจะออกเขียวเลยครับ
แม่มามามาฟัง
ปีหนึ่งไล่ไล่เท่าเท่าเท่ากันหมดเลย
แม่มาฟังความรู้หน่อยดิ
อ่าเนี่ยครับ
ว่าทำไมเขาไม่เอากิ่งข้างล่างเพราะมันไม่โดนไฟไม่โดนแดด
อ่าแต่คราวนี้ยังเราเราปลูกใหม่ๆกิ่งมันยังไม่เยอะเราก็ไว้เยอะก่อนนะครับแต่พอฉัดมันเริ่มมาสมมติว่าอันนี้อย่างที่เคยนับให้ฟังนะครับซ้ายขวาหน้าหลังเนี้ยครับหนึ่งฉัด สองฉัด สามฉัดสี่ฉัดห้าฉัดหกฉัดอันนี้แรงหน้าตัดยอดได้แล้ว
อ๋อ
แรงหน้าคือโหจริงๆก็แค่ปีกว่าเองเนาะสามารถตัดยอดได้แล้ว
ตัดยอดคือตัดยอดทิ้ง
ตัดไม่ให้มันสูงไม่
แต่ตัดยอดให้คุมไม่ให้มันมันสูงเกินไปครับ
ให้มันออกข้าง
ให้มันออกข้าง
อ๋อเดี๋ยวกันหนึ่งฉัดนี่รอบไหมรอบหนึ่ง
รอบหนึ่งอ่าเนี่ยครับภาษาทุเรียนเขาเรียกว่าหนึ่งฉัดตรงนี้ครับก็ซ้ายขวาหน้าหลังอย่างเงี้ยเขาก็จะนับเป็นหนึ่งฉัด
นับยังไงนับ ซ้ายขวาหน้าหลัง
ใช่อาจจะเกินหน่อยเป็นสักห้าก็ได้อย่างเงี้ยอย่างเนี้ยอันนี้ไม่ทันเพื่อนก็อาจจะเอาออกละ
ไม่ทันเพื่อน
อ่าอันเนี้ยคือเพราะเล็กเล็กครับ
คือมันเล็กเหรอฮะ อ๋ออ๋อมันมันลำต้นมัน
อ่า
เนี่ยค่ะ
ไม่ใหญ่เออเออก็หนึ่งซ้าย
ใช่ อ่า
ซ้ายขวา
ซ้ายขวาหน้า
หน้าหลัง
หลังอ่า
หน้ากับหลัง
ใช่ครับแต่อันนี้มันเล็ก
แต่หลังอันนี้ไม่สวยแล้วเออแล้วอันนี้ก็เป็นฉัตรที่สองเหรอคะ
อ่าครับผม อ่าอันนี้ยังฉัดหนึ่งอยู่ครับ
อ๋อฉัตรหนึ่งอยู่
อันนี้ยังเยอะนะอันนี้เดี๋ยวพอโตอีกหน่อยเราก็ยังต้องโละนะครับ
อ๋ออันนี้มัน อ๋ออย่างนี้ ซ้ายซ้ายขวาหน้าหลังแล้วอันนี้แล้วอันนี้เป็นอะไรอ่ะ
หลังก็คือจริงๆหลังคืออันนี้ครับ
อย่างน่าจะเป็นตัวนี้ไหมคะ
ครับผม แต่ตัวนี้เป็นแค่กิ่งเสริม
อ่า
อ๋อกิ่งเสริมอ๋อแล้วแล้วอันนี้
ได้อยู่ เพราะมันไม่ชนกันแต่อย่างเงี้ยเนี้ยขนานกัน
อันนี้เป็นฉัตรที่สองละ
อันนี้ถ้าขนานกันเนี่ยอาจจะต้องเอาออก
อ๋อ
เพราะเวลาทำลูกจะไว้ไม่ได้เห็นไหมครับ
อ๋อ
อ๋อ
ขั้วมันแค่นี้แล้วครับ
อ๋อมันมัน
ให้ให้ดูให้ดูต้นก่อนว่าตรงเนี้ยมันจะไม่สูงขึ้นแล้วนะครับ
มันติดกันเกิน
มันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ้าว
มันจะไม่เหมือนต้นไม้อื่น <laughs> ทุเรียนอ่ะไม่ใช่ว่าอยู่ตรงนี้แล้วมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ
อ๋อลำต้นไม่สูงแล้ว
อ่าใช่ตัวเนี้ยมันจะกิ่งอ่ะมันจะอยู่ระดับไหนระดับนั้นตลอดเลย
อ๋อ อ่าไม่แล้วลำต้นมันจะขึ้นมาอีกไหมฮะ
นะครับ ต้นต้นมันจะขึ้นไปคือตรงนี้ครับ
อ๋อ
ขึ้นไป
อ๋อสูงขึ้นมาเองแต่ตัวมันเองอยู่อย่างนี้
แต่ ใช่ อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นชุดกิ่งเนี่ย <laughs> เราต้องเล็งตั้งแต่เล็กเลย
อ๋อตรงนี้ตรงนี้มันจะอยู่เหมือนเดิม
อ๋อ
ใช่แล้วมันไม่ได้ยืดขึ้นครับ
อ๋อไม่ได้ยืดขึ้น
แต่ว่ามันขยายออกอ่าขยาย
อ๋อมันอ้วนมันอ้วนอ๋อ
อ้วน แต่ที่เราเห็นสูงก็คือข้างบนมันสูง
ไม่ ไม่ใช่ที่อาจารย์บอกซ้ายขวาหน้าหลัง
ครับ
แล้วเสร็จแล้วตรงนี้เป็นฉัตรที่สองแล้วเหรอนับไป
อันนี้ยังฉัตรหนึ่งอยู่ครับ
ฉัตรหนึ่งเหรอ
ฉัตรหนึ่งแต่ว่ากิ่งมันเกินปกติฉัตรหนึ่งเนี่ยเราสูงสุด ถ้าเราแนะนำประมาณแค่ห้ากิ่งพอ
ห้ากิ่ง
ห้ากิ่งถ้าเราดูก่อนเลยทรงสวยๆเนี่ยเนี่ยสวย
ก็มีหนึ่ง หนึ่ง
อ่าสอง
สอง สาม
หนึ่งสองสามสี่เนี่ย อันเนี้ยได้ครับห้าเนี่ยได้
หนึ่ง อันนี้ด้วยได้ไหม
อ่า อ่าอันนี้ได้ครับ
อืมอืม
อ่า
ที่แข็งแข็งแข็งนี่คือได้
อ่าครับใหญ่ๆเงี้ยได้
ไอ้ไอ้อย่างนี้ไม่อย่างนี้ไม่เอา
อย่างนี้ไม่เอาครับไม่เอา
เอาออกไปก็ได้ใช่ไหม
ใช่ ส่วนกิ่งอย่างเงี้ยเขาเรียกกิ่งขนาน
อ๋อขนาน
กิ่งขนานเวลาทำลูกก็ไม่ได้อยู่ดี
ไม่ อ๋อมันมันมันติด
โตขึ้นเราก็ต้องตัดอยู่ดี
มันติดกันเกินแล้วเราจะเอาไหนออก
ใช่เราก็ เราต้องเอานี้ออกครับอ่า
อ๋ออันนี้ออก
อันนี้อันนี้ก็ขนาน
ก็ก็เสียดายเหมือนกันเนาะเพราะมันก็แก่มันแข็ง
ใช่
อันนี้อันนี้อันนี้
เหมือนกันเนาะ
ครับ
เอาออก
เนี่ยก็ออกครับผม
อันนี้ออกอันนี้ออก อันนี้ออก
อ่า เพราะถ้าเราไว้ได้ไหมโตขึ้นเราก็ต้องตัดออกอยู่ดี
อ๋อแล้วนี่ออกไหม
<laughs> อ่า อันนี้ฉัตรหนึ่งแล้วเนาะ คราวนี้พอขึ้นมาฉัตรสองก็จะเป็นนี้แหละครับ
เออ ฉัดสองฉัดสองมันเริ่มตรงไหนคะฉัดสอง
ฉัตรสองเราต้องดูระยะห่างอย่างที่บอกว่าขั้วมันใช่ไหมครับขั้วมันคือขั้วขั้วหมอนนะครับ
อืม
ยาวเท่านี้นะครับ
อ๋ออ๋อ
ขั้วหมอนแล้วลูกอีก
อ๋อขั้วที่มันจะลงมา
ใช่ลูกอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> ต่อฉัตรเนี่ยมันจะต้องอย่างน้อยประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบเซน
อ๋อเราดูเราดูจากลูก
เราดูจากลูกครับ
อ๋อจะเป็นฉัตรที่สอง
เป็นฉัตรที่สองเพราะฉะนั้นกิ่งอย่างเนี้ยพวกนี้จะเล็มออกหมดเลย
อืม เออเราไม่ได้สังเกตเลยนะว่าลูกลูกที่มันอยู่อยู่แล้วก็มองว่าเออ
อ่า ใช
<chuckles> เอออยู่เนี่ยหลายหลายลูกหลายหลายลูกมาอย่างเงี้ยเออ
่ ใช่ใช่ครับ เพราะถ้าเราไม่ได้แต่ง อันนี้ยังถือว่าแต่งออกเยอะนะครับ
เออ
แต่บางที่เนี่ยสูงเท่านี้น้องฮันลองไปแหวกดู กิ่งเขาจะเล็กๆเท่านี้ทั้งหมดจะไม่มีกิ่งใหญ่อย่างนี้เลย
เออเออ แล้วเวลาเขาออกเขาทำยังไงเขาเขาเขา
เขาตัดเนี่ยครับ
เขาใช้ตัดเอาใช่
ก็กรรไกรตัดกิ่ง
ใช้ตัดกรรไกรตัดกิ่ง
ไหมไม่เขาเขาไม่ใช่ใช้ไม่ใช่ใช้มือดุด
โอ้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ต้องต้องใช้กรรไกรตัดกิ่ง
ต้องใช้กรรไกรตัดอ๋อแล้วมันจะมันจะงอกมาอีกไหมฮะ
อ่าตัดแล้วก็ส่วนใหญ่จะไม่งอกแล้วครับตัดแล้วมันก็จะแห้งแล้วก็หลุดไปอย่างเงี้ยครับเหมือนเหมือนเหมือนอันนี้อันนี้ก็ตัดหมดนะครับเนี่ยเนี่ยจริง
อ๋อ อ๋ออ๋อ อืม
ๆมีฉัตรล่างด้วย
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อ
อ่าเนี่ยนี่คือกิ่งเดิมเห็นไหมกิ่งเดิมเล็กแค่นี้
จริงๆอันนี้อันนี้คือเดิม นิดนิดออก
แต่แต่ที่เขาเอาออกเพราะมันเตี้ยไปอ๋อ
อ่า เตี้ยไปครับ เตี้ยไป
เพราะ
ยิ่งเข้าหน้าฝนเนี่ยต้องเปิด
อ๋อให้ปุ๋ยยาหญ้า
อ่าใช่ครับ เนี่ยต้องต้องเปิดโคนนิดนึงอ่าเพื่อไม่ให้
อืมอืมอืม
เนี่ยเวลากิน
อย่างช่วงเนี้ยถ้าเป็นหน้าฝนเนาะ
ค่ะค่ะ
อ่ากันเน่าคอดิน
อืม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 
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ถ้ากิ่งต่ำคิดสภาพนะครับ ถ้ากิ่งต่ำเนาะ
แล้วคนจะทำยังไงทำได้
ถ้ากิ่งต่ำอย่างเงี้ย <laughs> อ่าสองก็คือแสงอ่ะมันส่องมาถึงโคนไม่ได้เลย
อื ม เออใช่ใช่
อ่า
แล้วก็ลมก็โกรกไม่ได้
มันบางมันบาง
ใช่ใช่
ให้นึกสภาพเหมือนเราตากผ้าเช็ดตัวครับ
อืมอืม
ถ้าแฉะๆไปตากแสงไม่ถึงลมไม่โกรก
มันก็ยังชื้นอยู่
มันชื้นแล้วก็เป็นเชื้อรา
เออ
อันนี้อารมณ์เดียวกันเลย
เออ
คือถ้าแสงส่องไม่ได้ลมโกรกไม่ถึงเชื้อรามาแน่นอน
เออเออเออ
ที่เขาตายกันเยอะๆ เพราะว่าหนึ่งคือเขาไว้กิ่งต่ำเกินไป
อืมอืมอืม
อ๋อเสียดายเสียดายอาจารย์เสียดาย
อ่าใช่อันนี้จริงๆเดี๋ยวโตขึ้นเนี่ยยังต้องเคลียร์เลยนะ นี่โตขึ้นผมว่าจริงๆมาสตาร์ทเนี่ย
เนี่ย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 พี่พี่รู้แล้วพี่รู้แล้วตัดหนึ่งตัดสองตัดสาม
สไตล์ประมาณเนี้ย อันหรือหรืออันนี้ก็ต่ำไปไหมอาจารย์ถ้าจริงๆแล้วอะ
เออ เอออันนี้ก็ตัดตัดตัดอันนี้ก็ตัด
อ่า ครับ ถ้าถ้าส่วนเล็กๆเอาไว้หน่อยก็ได้ไม่เป็นไร
อันนี้อันนี้ไม่ต่ำอันนี้อันนี้เอาออกเอาออกใช่ไหมอันนี้ก็ไม่ต่ำ
<laughs> ครับ
ใช่ป่ะฮะ
ถ้าสตาร์ทจริงๆเลยนะประมาณนี้เนาะ
สตาร์ท
ถ้าเป็นส่วนใหญ่ๆก็จะมาสตาร์ทนี้เลยครับ
สตาร์ทนี่เลยอ๋อนี่เป็นฉัตรที่หนึ่งเหรอฮะ
อ๋อนี่
ใช่ครับ
ฉัตรที่หนึ่งเหรอมีเยอะเหมือนกันเนอะฉัตรที่หนึ่ง
อ่าครับ
หนึ่งฉัตรที่หนึ่งยาวมาอย่างนี้เลยเหรอคะ
อ๋อไม่ไม่ครับฉัด
อ๋อหมายถึงสตาร์ทว่าฉัดแรกเลยค่ะ
อืม
หมายถึงว่าตอนนี้เนื่องจากสวนเราไม่ใหญ่เนาะเราก็เอานี้
กิ่งแรก
อืม
เป็นฉัตรหนึ่งได้ขึ้นมาตรงนี้เป็นฉัตรสอง
อืม อ๋อ
แต่ถ้าสวนใหญ่ๆอย่างที่บอกว่าเขาบริหารจัดการเรื่องการฉีดยาครับ
แม่มาฟังนี่นะ
อืม
อาจารย์เขาบอกว่า
ถ้าการบริหารการฉีดยาเนี่ยอย่างเมื่อกี้ถ้าเราไปดูต้นใหญ่อ่ะ
เออ
มันจะชัดก็คือว่า
เออ
ถ้าต้นใหญ่มากแล้วกิ่งมันอยู่ต่ำใช่ไหมครับเจ๊เค้ก
อาจารย์เขาบอกว่าที่
เวลาเดินเข้ามาก็ต้องไปฉีดด้านเนี้ย
ล่างๆเขาเอาออกเพราะว่า เวลาเขา
อ๋ออ๋อใช่
ใส่ปุ๋ยยามันจะลำบากเขาก็เอาเราขึ้นมาตรงนี้จะเป็นฉัตรที่หนึ่ง
เอ๊ะ อย่างนี้ต้องตัดใช่ไหมอย่างนี้ต้องตัด
ต้อง
เนี่ย
ใช่ไหม
ตัดครับเล็กเล็กไม่ทันเพื่อน
ซ้าย ขวาหน้าหลังแต่ไอ้หลังตัวนี้มันไม่ดีตัด
เดี๋ยวอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวคิดว่าอาจารย์ใจกันนะ
ครับ
ทิ้งเออ
ฝนตกเจ๊เค้ก
ตอนนี้ถามว่าแล้วฉัตรที่สองเริ่มตรงนี้ไหมอาจารย์เขาบอกว่ามันก็อันนี้มันยังเล็กอยู่ก็เป็นฉัตรที่หนึ่งแหละและอัน
ถ้าถ้าตัดต้องเอาฮิว
อ๋อตัดนี่ก็ต้องเลือกเวลาตัดด้วยนะอาจารย์
เนี้ยอันนี้ก็ตัดทิ้ง แต่อันนี้อันนี้กับอันเนี้ยมันขนานกันเกินไปแล้วเวลามันออกลูกปุ๊บ
ใช่ใช่
ไหน
ไม่มันชนกันอันนี้ก็ต้องตัดทิ้งเอออย่างเงี้ย
ชนกันครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกกิ่งขนานใช่ไหม
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า
อย่างนี้ต้องออกใช่ไหมเพราะ
เออแล้วแล้วกิ่งไหน
ครับ
เพราะ
ที่มันเล็กๆอย่างนี้เขาเอาออกใช่ไหม
ครับ
กิ่งเล็กๆเอาออก
อ่า
ใช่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 โอ๊ย
เล็ก
อันเนี้ยเขาเรียกว่ากิ่งเล็กไม่ทันเพื่อน
พี่นวลเก่งเลยพี่นวลเริ่มเก่งแล้วเว้ย
ๆกิ่งเล็กๆเอาออกเนี่ยเอาออก
ต่อให้เราไม่ตัดนะครับ สักพักเดี๋ยวเขาก็แห้งไปเอง
อ๋อ
ไอ้ต้นคู่ก็เหมือนกันที่ว่ามันเบียดกันเนี่ย ต้นคู่เนี่ยถ้าเราไม่แต่งเขาก็แห้งไปเอง แต่ว่ามันเสียเวลาที่เราไปบำรุงเขา
เพราะไม่โดนแดด ใช่ใช่ใช่
นะครับ อันเนี้ยเพราะฉะนั้นเบื้องต้นเราจะดูก่อนเลยกิ่ง
บำรุงก็เสียเสียปุ๋ยยา
โม้เปล่าแล้วปีนี้
กิ่งเล็ก กิ่งเล็กไม่ทันเพื่อนเราก็จะเคลียร์ไปเลย
สองสองปีสองปี
เออทิ้งเลยตัดเลยตัด
อ่า no no no
อ่าแต่เนี้ยเนื่องจากอ่าสังเกตว่ากิ่งเนี้ยส
เลย
นี่รุ่นเดียวกันกับ
ส่วนส่วนของเจ๊เค้กจะค่อนข้างกลางนะครับ
เออเออฮะกลาง
ที่ค่อนข้างกลางเพราะเขาโละตรงนี้ อ่า
กลางคือไหมออกไปข้างนอก
ออกออกไปข้างนอก
อ๋อ
ทุเรียนถ้าตั้งอย่างเงี้ย
อ๋อ อันไม่ปั้นอันนี้คือดั้งเดิม
ทำลูกไม่ได้นะครับ
อ๋อ
อ่า ถ้ากิ่งตั้งเนี่ยคือ
อ๋อต้องกลาง
คืออาจจะออกแต่ว่าเนื่องจากลูกมันห้อยไม่ได้
น้ำให้
มันก็จะหลุดอยู่ดี
อ๋อมันอ๋อมัน
มันรอดมาได้ก็บุญนะ
อ่า
อ๋อมันต้องห้อยอย่างนี้
เพราะนั้นเขาจะมีเทคนิคคือตัดตัดตัดกิ่งและกิ่งแขนงตรงนี้ออกตั้งแต่เล็กๆครับอ่า
กิ่งแขนงอ๋อไม่น่าคนก็ถึงบอกว่ามันออกแต่ออกแต่ใบอ่อนใบอ่อนเขาไม่ชอบอืม
อ่ากิ่งแขนงตรงนี้ออกปุ๊บมันจะหนักปลายเขาจะกลาง
กิ่งแขนง กิ่งแขนง
นี่ส่วนเจ๊เค้กถือว่าเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าอายุหนึ่งปีนะ
ถ้าหนึ่งปีขนาดนี้โคตร
ได้ขนาดนี้
อายุหนึ่งปีก้นเกินหนึ่งกรัมอ่ะหันลองดูลองกำมือนี่เห็นไหม
เยี่ยมเลยเนี่ย ต้น ต้นเกิน
กำกำ
อ๋อ
แล้วต้องบอ
ไม่มิดแล้วอ่ะ
ต้นเกินหนึ่งกรัม
กว่า ตอนตอนซื้อมาเนี่ยต้นแค่นี้นะครับเนี่ยต้นแค่นี้นะ
เออเออ
ต้องบอกก่อนว่า เพราะบางคนว่าถ้าซื้อต้นใหญ่มาแล้วได้ขนาดนี้ก็ปกติ แต่เนี่ยเขาซื้อต้นเล็ก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วหนึ่งกรัมไม่มิดอ่ะดูเนี่ยผมกำไม่มิด
เออเออหนึ่งกำมือกำมือ
อืม ถ้าภาษายางก็หนึ่งกรัมหนึ่งจับแล้วนะ
หนึ่งกำมือหนึ่งกำมือ
<laughs> ถ้า ถ้ายางสองจับสามจับใช่ไหมแล้วก็ดูเนี่ยกิ่งข้างไม่มีทางครับ
อ๋อนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปสังเกตต้นที่ในสวน
ที่จะได้นิ้วโป้เนี่ย
หนึ่งอันนี้
เรานะ
อ่
คือ
ไอไอไอ
า
กิ่งกิ่ง
เล็กๆอย่างเงี้ยเอาออกเอาออก
หนึ่งปีนะคะ
อ่
หมดเลยแล้วก็สงสั
หนึ่งปี
า
ยบางทำไมเด็กมันถึงทำเป็น
แต่ถ้าทั่ว ๆ ไปเนี่ยก็จะเล็ก
พี่นวลอย่าเพิ่งตัดตอนนี้หน้าฝนนะ
ๆอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นเชื้อรา
อ่าให้วันฟ้าเปิดหน่อย
ใช่ใช่ต้องปล่อยมันแห้งๆปล่อยมันแห้งๆโอ้ได้ความรู้ได้ความรู้
ครับ นะครับ เนี่ยถ้าเราแต่งกิ่งช่วยจะ
แล้ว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 เราเรามองไปข้างบนถ้าเราเห็นเล็กๆเราก็ตัดทิ้งได้เลยใช่ไหมอาจารย์
จัดทิ้งไว้ได้เลยครับ
เป็นพี่นวลเราไป
เนี่ยถ้าอย่างดูผมผมดูฉัตรนี้นะผมเห็นชัดเลยนะหนึ่งสองสามสี่เนี่ยสี่กิ่งเนี่ย
ร้านมาเรา สองวัน ใช่ ใช่
แล้วทำไมอาจารย์มองว่านี่เป็น
สวยๆไหมครับ
ไม่อยากให้เขาไป
ฉัตรฉัตรหนึ่งอ่ะ
อ่า เพราะว่าฉัตรฉัตรหนึ่งเมื่อกี้เราเริ่มตรงนี้ใช่ไหมครับ
เริ่มตรงไหนอ่ะ ใช่ใช่
มาดู
เนี่ยผมก็จะดูระยะว่า อันเนี้ย แล้วก็ลูก
อ๋อ
มันจะไม่ชนกิ่งล่างใช่ไหมครับ
อ๋อ
ระยะนี่กับลูกไม่ชนกิ่งล่าง
แต่ยาอาจารย์
อ๋อก็ถือว่าเป็นหนึ่งฉัตร
เช่นหนึ่งฉัตรครับ
ที่บ้านคือพูดแล้วพูดตรงๆเลยดีก็ดีไม่ดีก็ไม่ต้อง
อ๋อ ลูก เอ่อหมายถึงว่าขั้ว
ขั้วกับลูก
ขั้วกับลูกแล้วก็
อีก โอ้โห
อ่า
มาถึงตรงนี้ก็ถือว่า
ยาว
ใช่
เป็นฉัตรที่สองแล้ว
นะ
ครับ
อืม
นั่นเก่งเก่ง
หมอนทองนี่ อันนี้เป็นน้อยๆนะครับขั้วนี่เป็นน้อยๆนะถ้า
คนนั้นเก่ง
เออ
ถ้าเราไม่ได้ทำสารนะ
ยาว
ถ้าทำสารขั้วเขาจะสั้น แต่เราส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้เน้นทำสารก็จะอันนี้
ๆยาว
เพราะฉะนั้นแต่ละฉัตรเนี่ยอย่างน้อยเราเผื่อไว้เลยประมาณสักห้าสิบเซนขึ้น
ๆอ๋ออ๋อ
แต่ถ้ากิ่งถ้ากิ่งบางทีอ่ะทำไมอันนี้มันดูเหมือนใกล้
ฉัตร
แต่ว่ามันเบี่ยงไปคนละทางอย่างเงี้ยได้
อ๋ออ๋อ
แต่ถ้ามันขนานกันเลยอย่างเงี้ย ผมถึงบอกว่าคู่เนี้ยขนานเลยต้องตัด
ต้องตัดไปอันอันใดอันหนึ่งเออ
อ่าต้องตัดอันนึง หรือว่ามารอบไหนอ่ะ ไปดูที่สวนแล้วไปช่วยแต่งให้ก็ได้นะ
ค่ะ
ไปเป็นแนะนำของจริงที่สวนเลยอ่ะจะดีกว่า
เออเออเออ
มันจะได้แต่ว่าช่วงนี้ฝน
ป่าที่ที่สวนของที่สวนของพี่อ่ะไอ้คนทำอ่ะเหมือนมันเป็นอาจารย์แล้วแต่มันไม่บอกอะไรใคร
อ่า อ่า
อ๋อ อย่างอย่างนี้อย่าไปยุ่งเขาเลย
เนี่ย
คือคือคือแบบ
เรานี่อาจารย์เล็บ
คือแบบเขาคือแบบไม่เคยบอกอะไรพี่เลยเออ
อาจารย์เล็บ
อืม
อาจารย์เล็บ ปิดก่อน